สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเด็กชายปรเมศ นารุติ อายุ เก้า ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม
เสนอยอดยาเกล็ดยา
เสนอยอดยาเกล็ดยา
ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน
ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน
วัดคีรีวงศ์
วัดคีรีวงศ์
หรือ
หรือ
น้ำตก
วัดน้ำตก
ห้าสิบหมู่เก้า
ห้าสิบหมู่เก้า
ตำบล
ตำบลบางมะพร้าว
อำเภอ
หลังสวน
จังหวัด
จังหวัดชุมพร
ต่อไปนำสาระดี
ต่อไปนำสาระดี
ๆอ่านจากยาหมอกลองกัน
ๆเรื่องผลไม้ที่เป็นยา สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นไข้ต้องการผลไม้ที่เป็นยาภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตผลไม้ที่เป็นยาคือ ลูก
ที่ลำ
ลูกพิลัง
คะ
คะ
ดีปี
ดีปี
พริก
พริก
สมอ
สมอไทย
สมอพิ
สมอพิเภก
มะขามป้อม
มะขามป้อม
ผลโกด
ผลโกดหรือผลไม้ที่เป็นยาชนิดอื่นที่มีอยู่ซึ่งไม่ใช่ของเคี้ยวของฉัน รับประเคนแล้วเก็บไว้ได้จนตลอดชีพเมื่อมีเหตุจำเป็นภิกษุจึงฉันได้เมื่อไม่มีเหตุจำเป็น ภิกษุฉันต้องอาบัติทุกกฎ เรื่อง ยางไม้ที่เป็นยาสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นไข้ต้องการยางไม้ที่เป็นยา ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาต ยางไม้ที่เป็นยาคือ
หิงคุ
หิงคุ
ยางยางเขี้ยว
ยางเขี้ยวจากหิงคุ
ยางเขี้ยว
ยางเขี้ยวจากเปลือกหิงคุ ยาง ยางจากต้น
ตันตะกะ
ต้นตะกะ
ตัน ตันตะกะ
ตันตะกะ
ยางไม้
ยาง
ยางยางใบ
ยางใบ
ต้นตันตะกะ
ตันตะกะ ยางเคี้ยว
ยางเขี้ยว
ยางเขี้ยว
จากต้น
จากต้น
ก้าน
ก้าน
ตันตะกะ
ตันตะกะกำกำยาน หรือยา
หรือยาง
ยา หรือยางที่เป็น ยาชนิดอื่นที่มีอยู่ซึ่งไม่ใช่
ซึ่ง
ซึ่งไม่ใช่ของเคี้ยวของฉัน รับประเคนแล้วเก็บไว้ได้ตลอดชีพเมื่อมีเหตุจำเป็นภิกษุจึงฉันได้เมื่อไม่มีเหตุจำเป็นภิกษุฉันต้องอาบัติทุกกฎ
อ่าเนี่ยต้นต้นน้องเชิญช่วยเชื่อเชื่อเชิญเขาก่อนนะอย่าลืมช่วยแชร์ช่วยอะไรด้วย
อย่าลืมช่วย
แชร์
ไลค์ช่วยแชร์กันเยอะๆนะ
เรื่องงานทอดกฐินด้วยวันที่เท่าไหร่ยังประกาศ
วันที่
สามสิบ
วันที่สามสิบ
ตุลา
ตุลาคม
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เวลาสิบสามนาฬิกาตรง
เวลาสิบสามนาฬิกาตรง
เชิญพ่อแม่พี่น้อง
เชิญพ่อแม่พี่น้อง
ร่วมทำบุญกันได้นะจ๊ะ
ร่วมทำบุญกันได้นะจ๊ะ
ที่วัดน้ำตก
ที่วัดน้ำตก
ไปพบกับเนต้น
ไปพบกับ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ เก้าสิบเก้า
ใกล้จะครบร้อยตอนแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะครบร้อยตอน วันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เรื่องวิงวิงเวียน
ศีรษะหน้ามืดตาลาย
ศีรษะหน้ามืดตาลายต่อไปอาตมาภาพจะได้นำสมุนไพรในพุทธกาลเรื่องเกลือที่เป็นยาสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นไข้ต้องการเกลือที่เป็นยาภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราเราอนุญาตเกลือที่เป็นยาคือเกลือสมุทรเกลือดำเกลือสิเธาเกลือดินโป่งเกลือหุงหรือเกลือที่เป็นยาชนิดอื่นที่มีอยู่ซึ่งไม่ใช่ของของเคี่ยวของฉันรับประเคนแล้วเก็บไว้ได้จนตลอดชีพว่ามีเหตุจำเป็นภิกษุฉันได้เมื่อไม่มีเหตุจำเป็นภิกษุฉันต้องอาบัติทุกกฎเรื่องมูลโคดินเหนียวกากน้ำย้อมดับกลิ่นตัวสมัยนั้นผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านพระอานนท์ผู้เป็นโรคฝีดาษจีวรติดกายเพราะน้ำเหลืองพวกภิกษุภิกษุไข้ใช้น้ำชุบผ้าเหล่านั้นแล้วค่อยๆดึงออกมาพระผู้มีพระภาคเสด็จจารึกไปตามเสนาสนะได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุเหล่านั้นกำลังใช้น้ำชุบผ้าแล้วค่อยๆดึงออกมาจึงเสด็จเข้าไปหาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เป็นโรคอะไรภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าภิกษุนี้เป็นโรคฝีดาษจีวรติดกายเพราะน้ำเหลืองพวกข้าพระองค์ใช้น้ำชุบผ้าแล้วค่อยๆดึงออกมาพระพุทธเจ้าค่ะลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต ยาผงสำหรับภิกษุ ผู้เป็นหิดตุ่มผู้พองฝีดาษหรือมีกลิ่นตัวแรงมูลโคดินเหนียว กาน้ำย้อมสำหรับภิกษุผู้ไม่เป็นไข้ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตครบและสาก
ครับ
ต่อไปก็พบกับท่าน
เชื่อเชื่อเชิญทอดกฐินร่วมงานบุญงานกุศลวัน
ก็
วันที่สามสิบ
ก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในอำเภอหลังสวนและต่างจังหวัดมาร่วมทอดกฐินสามัคคี
และ สร้างโรงพยาบาล
สร้างโรงพยาบาลณวัดคีรีวงศ์หรือว่าน้ำตก
สมุนไพร ที่
วันที่สามสิบตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อย่าลืมกด
ในเวลา
สิบสาม
สิบสามนาฬิกาตรง
ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ขอเจริญพร
ต่อไป
ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ประชาชนชาวไทยและอุบาสกอุบาสิกาทั่วประเทศ ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เป็นแฟนเพจวัดคีรีวงศ์ ที่ มีความสนใจเกี่ยวกับการ กลดจดเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่ เก้าสิบเก้า ในค่ำคืนนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้และก็เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังอยู่ตรงนี้ก็เป็นฤดูฝนมีพายุเข้าอะไรลูกอาจารย์ ขอให้บ้านเมืองของเรามีความสงบสุขความร่มเย็นอย่าได้แตกแยกกันเอาใจช่วย แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ก็จะได้นำสาระดีๆตอนที่เก้าสิบเก้าเกี่ยวกับการอาบน้ำด้วยสมุนไพรประจำวันเกิด เพื่อให้เกิดประโยชน์ เกิดคุณในการรักษาโรคและบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในครัวเรือน แก่ลูกแก่หลานและแก่ผู้ เฒ่าผู้แก่ที่มีความสนใจในการใช้ยา ซึ่งเป็นของที่หาได้ในชุมชน เป็นของที่หาได้ในครัวเรือนของเราซึ่งมีคุณประโยชน์มากมายแต่ รู้จักวิธีการใช้ นำส่วนที่เป็นประโยชน์นำส่วนที่ นำมาแล้วใช้เกิดประโยชน์ได้อีกเช่นเดียวกันในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายญาติโยมก็เหลือวันพฤหัสเอาวันวันศุกร์ใช่ไหมทีนี้ วัน พฤหัส วันศุกร์กับวันวันเสาร์นะจ๊ะวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ในค่ำคืนนี้ใครที่เกิดนะจ๊ะใครที่เกิด วันศุกร์นะจ๊ะใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะง่ายหน่อย ลูกหลานหรือผู้เฒ่าผู้แก่หรือลูกเด็กเล็กแดงที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย นะจ๊ะก่อนจะรักษาโรคอย่างอื่นก็ให้ต้มสมุนไพรในครัวเรือนนำมาล้างหน้าสระหัวเรียบร้อย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยสมุนไพรมีสองชนิดคือหนึ่ง ใบ ส้มปล่อยและผักส้มปล่อย อย่างละหนึ่งกำมือ ใบและผักส้มปล่อย ใบและผักส้มปล่อย ใบและผักส้มปล่อยอย่างละหนึ่งกำมือเอามาต้มน้ำสามลิตร ต้มครึ่งชั่วโมงให้เดือดใช้น้ำสระหัว และใช้น้ำล้างหน้าสักสามวันสามเช้า เพื่อบรรเทาอาการไข้ลมเพลมพัดไข้ไม่รู้จักสาเหตุไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่คนในครอบครัวหรือในชุมชนที่เราสามารถ ช่วยเหลือสงเคราะห์ได้ตามความตามกำลังตามความสามารถของเรานะจ๊ะโยมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะโยมคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะ คนที่เกิดวันเสาร์ให้ใช้หนึ่งหญ้าแฝก ทั้งต้นทั้งรากนะจ๊ะหญ้าแฝกแฝกหอมก็ได้หรือแฝกที่ปลูกไว้หน้าดินก็ได้ ทั้งรากทั้งใบของมันหนึ่งกำมือ จันนะจ๊ะ ต้นไม้จันหอมนะจ๊ะไม้จันหอมไปซื้อตามร้านค้าสมุนไพร รากไม้จันหอมหนึ่งกำมือนะจ๊ะไม้กำหอมหนึ่งกำมือ แล้วก็ รากไม้ไผ่หนึ่งกำมือ รากไม้ไผ่หนึ่งกำมือ ใบมะขามหนึ่งกำมือส้มปล่อยหนึ่งกำมือ ใบมะขามหนึ่งกำมือส้มปล่อยหนึ่งกำมือ เมื่อได้แล้ว เมื่อได้แล้วให้มาต้มน้ำสามถึงห้าลิตร เมื่อได้แล้ว นะมาต้มกับน้ำสามถึงห้าลิตรใช้กรองเอาแต่น้ำสระหัวล้างหน้าสามวัน นะจ๊ะอุ่นทุกวันด้วยนะจ๊ะโยม สามารถบรรเทาอาการไข้ลมเพลมพัดลูกเด็กเล็กแดงหรือไข้ซางไข้ประจำวันไข้ซาง ไข้ซางไข้หวัดหรือตัวร้อนของลูกเด็กเล็กแดงหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะจ๊ะ ที่สำหรับคนเกิดวันเสาร์ ต่อไปวัน อาทิตย์นะจ๊ะโยมวันอาทิตย์นะจ๊ะวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ประกอบไปด้วยก็คือใบของรักต้นใบดอกรักขาวหนึ่งกำมือ ใบทองหลางทองหลางใบหม่นที่เรากินกับแหนมกินกับปลาปลาปลาแดง กินกับปลาเนมนะจ๊ะ ใบรักขาวหนึ่งกำมือใบทองหลางหม่นหนึ่งกำมือ นะจ๊ะจัน จันทั้งสองก็คือลูกจัน นะจ๊ะจันหอม แล้วก็ จันขาวกับจันแดงอย่างง่ายๆโยมไปซื้อที่ร้านค้าสมุนไพรนะจ๊ะโยมแล้วก็ฝักส้มปล่อย เอามาต้มน้ำสามถึงห้าลิตรเหมือนกัน ล้างหน้าสระหัวสามวันน้ำที่เหลือก็อุ่นให้ครบสามวันนะจ๊ะ สามารถ ดูแลรักษาสุขภาพที่สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ครบทั้งเจ็ดวันแล้วอีกวันหนึ่งก็คือวัน จะเป็น คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนโปรโมชั่นพิเศษก็คือวันที่เขาเรียกว่าพระราหูเสวยอายุตามคำโบราณกาลนะจ๊ะ ตามคำโบราณกาลนะจ๊ะโยม คนที่เกิด วันพุธตอนกลางคืนนี้หรือว่าพระราหูเสวยอายุ ให้ใช้ใบทับทิมที่อยู่ข้างบ้าน ทั้งใบทั้งก้านหนึ่งกำมือ ทั้งใบทั้งก้านหนึ่งกำมือ รากมะเขือ รากมะเขือขืน รากมะเขือขืนหนึ่งกำมือว่านน้ำหนึ่งกำมือทองหลาง ใบหม่นหนึ่งกำมือ ใบทองหลางใบหม่นหนึ่งกำมือ แล้วก็ ใบมะขามหนึ่งกำมือ ใบส้มปล่อยหนึ่งกำมือนะจ๊ะต้มน้ำเหมือนเดิม สามลิตรถึงห้าลิตรนะจ๊ะ สามลิตรถึงห้าลิตรนะจ๊ะ แล้วก็มา ล้างหน้าสำหรับคนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนที่พระราหูถ้าจำไม่ได้ก็เอาวันพุธที่ว่ามาเมื่อครั้งที่แล้วนะจ๊ะนี่คือยอดยาเกล็ดยาหมอพื้นบ้านที่เขาใช้ ในการอาบน้ำ ให้กับคนก่อนจะรักษาให้กับลูกกับหลานที่ป่วยไข้ด้วยโรคซาง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปวดหัวตามัว หรือที่มีอาการไข้เมื่อใช้ล้างสระหัวล้างหน้าสามวันแล้วจึงจะทำการรักษาโรคอย่างอื่นนี่คือโบราณการเกล็ดยาที่ผมฝากไว้ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ ก็ จดไว้ตอนนี้ก็เก้าสิบเก้าตอนแล้ว นะจ๊ะเก้าสิบเก้าตอนแล้ว ซึ่งเราก็จะตอนนี้ก็พิมพ์อยู่ เมื่อพิมพ์ได้ต้นฉบับคือครับพรุ่งนี้จะครบหนึ่งร้อยตอน เมื่อพิมพ์ต้นฉบับเสร็จก็จะไปคุยที่โรงพิมพ์ก็ประกาศอยู่ทักค่ำคืนว่าถ้าโรงพิมพ์เล่มเท่าไหร่จะมาประกาศแล้วก็จะได้เอาไว้ไปใช้ในครอบครัวคนละหนึ่งเล่มนะจ๊ะช่วยกันลง ช่วยกันพิมพ์กันทุกคนนะจ๊ะนี่คือ ยอดยาเกล็ดยานะจ๊ะของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันครบแล้วจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และก็พระราหู ต่อไปยอดยาที่เกี่ยวกับหน้ามืด หน้ามืดตามัววิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตามัววิงเวียนศีรษะ นั่งนั่งแล้วลุกขึ้นมาเลยก็วูบมั่งวิงเวียนศีรษะวิงเวียนแต่ถ้าจะเป็นลมมั่งนะจ๊ะ ก็ปากกาสมุดจดไว้เรียบร้อยของหาง่ายในครัวเรือน คือหน้ามืดบ่อย นะ สองมีอาการวิงเวียนศีรษะ นะวิววิววิวหัวใจวิงเวียนศีรษะแล้วก็หน้ามืดแต่ไม่เป็นลม หน้ามืดแต่ไม่เป็นลมนะจ๊ะหน้ามืดแต่ไม่เป็นลม เอาจด ของดังต่อไปนี้คือหนึ่ง หัวขิงสดซื้อขิงมาจากตลาดสดเลยโยม หนักสี่บาทล้างให้สะอาดหั่นบางๆชั่งหนักสี่บาทบาทเป็นก็สิบห้ากรัม สองการพลู การพลูนะจ๊ะหนัก หนักสี่บาทการพลูหนักสี่บาทสามหัวไพลสดหนักสี่บาทหั่นบางๆสมุนไพรขิงสดก็หั่นบางๆการพลูก็ไม่ต้องหั่นแล้ว หัวไพลสดหั่นบางๆ เมื่อได้สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้พามาคั่วไฟในกระทะ เมื่อได้สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้แล้วนำมาคั่วไฟในกระทะ คั่วไฟในกระทะหลังจากนั้น เอ่อก็เอามาห่อผ้าขาวเอาเอามาตำให้ละเอียดก่อนห่อผ้าขาวเอาคั่วไฟแล้วนะคั่วไฟ แล้วพามาตำให้ละเอียดห่อผ้าขาวห่อผ้าขาว พาไป แช่กับน้ำที่ต้มสุกแล้วสองถึงสามลิตร ต้มน้ำให้เดือดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอายาที่ห่อผ้าขาวไปแช่ไว้ในขวดโหล นะจ๊ะสองถึงสามลิตรแช่ไว้สามวันสามคืนแช่ไว้สามวันสามคืน แล้วก็ให้นำมาดื่มเมื่อครบสามวันสามคืนแล้วให้นำมาดื่ม หนึ่งถ้วยชาจีนก่อนนอน หนึ่งถ้วยชาจีนก่อนนอน สำหรับคนที่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะตามัวคล้ายๆจะเป็นลม รับรองชะงักลักแลหายนะจ๊ะโยมจะแก้อาการบรรเทาอาการหน้ามืดตามัววิงเวียนศีรษะ ดีเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้จดเกล็ดยาภูมิปัญญาไว้ช่วยกรุณาช่วยจดไว้จำไว้ ทำให้ลูกหลานผู้เฒ่าผู้แก่แม่พ่อของเราที่มีอาการดังที่ว่ามา เห็นผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนในครอบครัวมีปัญหาก็แนะนำในการใช้สมุนไพร ดูแลสุขภาพโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่หาของมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อาจารย์สำหรับคนที่มีปัญหา หน้ามืดตามัวกับทุ่มหนึ่งห้าสิบห้า สิบแปดนาทีอาจารย์ของค่ำคืนวันพุธที่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะคืนพรุ่งนี้ก็ครบร้อยตอนนะจ๊ะก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ช่วยกัน เอ่อ เอ่อร่วมกันในการจัดพิมพ์หลายๆท่านนะจ๊ะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีในวันที่สามสิบตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาเพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรของทางวัดคีรีวงศ์ตามกำลังศรัทธานะจ๊ะโยมตามกำลังศรัทธา นะจ๊ะ ฝากข้อความไว้เพจไว้นะจ๊ะร่วมกัน คนละบาทสองบาทตามกำลังศรัทธาเพื่อสร้าง โรงพยาบาลสมุนไพรให้เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะตอนนี้ก็ดำเนินงานมาแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปทำรายการให้เห็นในโรงพยาบาลที่เราสร้างนะจ๊ะในตอนกลางวันวันต่อๆไปนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ก็ขอน้อมนำธรรมเกี่ยวกับ ในการประพฤติก็คือสติ กับปัญญาสติคือความระลึกได้ ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ทำให้เดือดร้อนสิ่งนี้ทำให้ไม่เดือดร้อนสิ่งนี้ทำให้เกิดโทษสิ่งนี้ทำให้เกิดคุณเราต้องมีสติกันนะโยมช่วยกันดูแลครอบครัวดูแลชุมชนดูแลสังคมตั้งตำบลอำเภอจังหวัดและประเทศไทยเรา ให้มีความสงบสุขร่มเย็น อย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน สองปัญญาคือความรอบรู้ รอบรู้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจรอบรู้สภาพแวดล้อมรอบรู้ถึงความเป็นจริงอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน บ้านเมืองเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขในน้ำมีปลาในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์ซึ่งฝรั่งมังค่าเขาก็อิจฉาบ้านเราเมืองเราเพราะนั้นคนไทยเราต้องรัก สมานสามัคคีกันช่วยดูแลสังคมให้มีความสงบร่มเย็นโดยมีธรรมคือสติคือความระลึกได้ปัญญาคือความรอบรู้ ดูแลตัวเรายามเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลคนในครอบครัว อะไรที่มันเกินก็ลดลดอะไรที่มันขาดก็เติมให้เต็มในสิ่งที่ดีขอญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังเพจและสอดชีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่เก้าสิบเก้า ในการออกมาถ่ายทอดภูมิปัญญาเกี่ยวกับการใช้ยา เกล็ดยาหมอพื้นบ้านให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างสูงสุด เกิดประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอย่างสูงสุดเกิดประโยชน์แก่ชุมชน และแก่ทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ในค่ำคืนนี้ขออำนวยอวยชัยให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสงบสุขร่มเย็นในชุมชนในตำบลในประเทศของเราอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ป่วยไข้ให้ห่างไกลโรคาพยาธิสิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็ห่างไปห่างไกลไปขอให้ระโยชน์ไกลโยชน์ได้หมื่นโยชน์พันโยชน์แสนโยชน์นะจ๊ะแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ ในการได้น้อมนำสิ่งดีๆขอให้เกิดประโยชน์ แก่ตัวเองเป็นการปฏิบัติปฏิบัติธรรมรักษาตนรักษากายรักษาวาจา ให้ สงบโดยมีหลักธรรมคือสติและปัญญาขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ มีคำถามเกี่ยวกับกัญชาสมุนไพร
พระมีเสียงในของ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ยาบอกไปแล้วนะจ๊ะเบญจมาศสุทธิหา นะหนูจากจังหวัดตราดนะจ๊ะ
แปดเก้าเก้า
บินมีแต่เสียงดังจ้ะก็เดี๋ยวฝากยาไปให้นะจ๊ะเบญจมาศฝากชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยนะจ๊ะยาหยอดหูเกี่ยวกับหูไม่ได้ยินนะจ๊ะแต่จะมาเบญจมาศถ้าฟังอยู่ก็ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อยนะจ๊ะในบล็อกข้อความเดี๋ยวจะส่งไปให้ยาหยอดหูนะจ๊ะโยม จ้ะขอขอเจริญพรเพียงแค่นี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันดูแลนะจ๊ะมีความสุขมีความเจริญค่ะอย่าให้บ้านเมืองเราเดือดร้อนนะจ๊ะช่วยกันทุกคนนะจ๊ะรักประเทศไทยเรารักพื้นแผ่นดินเกิดสำนึกรักบ้านเกิดกันทุกคนนะครับขอเจริญพรจ้ะ